สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ
มาถึงบ้าน
เมื่อวานนี้ป้าลุงกลับมาถึงบ้านตอนค่ำเลยไม่มีโอกาสได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ
กลัวไฟจะมาไหม้
และวันนี้ คุณลุงกับป้าเปียกก็มาเตรียมทำความสะอาด สวนที่รกที่เราตัดหญ้าลงแล้วนะคะ เห็นไหมคะตัดหญ้าลงแล้วมันก็ยังรกอยู่แบบนี้คุณลุงก็ต้องเอาเก็บขึ้นนะคะ เก็บกวาดขึ้นคุณลุงทำไมไม่เอาถุงมือลงมาด้วยล่ะคะ
บัดไหน
เนี่ยคุณลุงก็กำลังจะเก็บเอาเศษกิ่งไม้นะคะ เศษกิ่งไม้ขึ้นไปนี้จากพื้นนะคะเอาเก็บออกจากพื้นนะคะ เพราะว่าตัดออกแล้วมันก็มากองแห้งอยู่ตรงนี้ ก็จำเป็นต้องเอาเก็บออกไปนะคะ แล้วตรงนี้นะคะที่สวน ป้าก็จะเป็นคนรดน้ำนะคะคุณลุงก็จะเก็บกวาดนะคะ คุณลุงจะเก็บกวาด หญ้าที่รกๆนี้ออกนะคะออกจากสวน แล้ว ทำความสะอาด ป้าก็จะ รดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยู่หลายวันไม่ได้ให้น้ำต้นไม้ก็เริ่มแห้งนะคะ เริ่มที่จะแห้งแล้ว คุณลุงเปิดน้ำตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะคุณลุงที่ตัดแต่งกิ่งเอาไว้เมื่อก่อนนี้ที่ตัดกิ่งไม้มันก็เริ่มแห้งนะคะ ก็ต้องเอาออกตรงนี้เราน่าจะได้ฟันไหมคะคุณลุงหญ้าแห้งตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่มันจุดไฟไหม้
ไม่ตรงนี้นี่คือเหอะนี่เหอะนี่
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันไหม้
ตอนนี้คุณลุงก็กำลังนี่แหละกวาดออกจากต้นไม้นะคะกำลังกวาดหญ้ารกๆออกจากต้นไม้เพราะว่าทุกครั้งนะคะตอน ปีที่ไฟมาไหม้นั้นเราเอากวาด เศษ หญ้าไว้ เต็มรอบต้นไม้เลยกะว่าเตรียมจะเอาปุ๋ยมาใส่นะคะเตรียมจะเอาแกลบที่ไก่แกลบมาใส่แล้วก็ให้น้ำแบบว่าให้มันเป็นปุ๋ยหมักลงไปเลย มันจึงไหม้ต้นไม้เราหมดเรียบหมดเลยมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะทีนี้คุณลุงก็คือจะใช้วิธีกวาดออกนะคะ กวาดออกจากสวนไปไว้ที่อื่นนะคะ คือจะเอาออกจากต้นไม้เลย เมื่อก่อนนี้เราพลาดนะคะเราพลาดที่เอาใส่ต้นไม้ใส่โคนต้นไม้แบบนี้ไว้นะคะก็คือต้นใหญ่แล้วนะคะ ที่ป้าเคยเล่าต้นใหญ่แล้วก็งามมากแล้วอันนี้สวนนี้เราปลูกใหม่เพิ่งจะได้โตเท่านี้ค่ะ เมื่อก่อนนี้มันต้นใหญ่งามเราก็กวาดหญ้าแห้งแบบนี้แหละนะคะกวาดหญ้าแห้งออกก็ขอแบ่งปันข้อคิดความรู้ จะว่าเป็นประสบการณ์ก็ได้ไม่ใช่ความรู้ก็ได้เป็นความรู้ก็ได้แต่ว่ามันเป็นความรู้จากประสบการณ์ตรงของเราเองนะคะว่าเรามีความคิดว่าเราอยากจะเอาหญ้าแห้งที่ตัดออกนี้ กลบใส่ โคนของต้นไม้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตั้งใจจะเอาขี้ไก่แกลบมาโปะ แล้วก็รดน้ำให้น้ำแล้วมันก็จะงามขึ้นเลย ถ้าเราทำแบบนั้นมันก็งามจริงๆนะ อันนี้ก็คือจริงนะคะ สูตรนี้จริง แต่ว่าปัญหาคือเรา ไม่มีเวลาทำให้มันต่อเนื่องนะคะ คือเราเอากลบกลบกลบไว้แล้ว แล้วเราก็ไปทำงานต่างคนต่างไปตอนนั้น คุณลุงก็ไปอบรมนะคะ ที่กทมหลายวัน แล้ว คุณลุงไปประชุมที่กทมหลายวัน ป้ากับพี่ปอยก็ออกลงพื้นที่ไปทำงาน วันนั้นมีไฟป่ามา เรายังไม่ได้ให้ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ขี้ไก่แกลบ ยังไม่ได้ให้น้ำเปียกๆนะคะ มันก็เลยเป็นเชื้อเพลิงเป็นอย่างดี มันก็เลยไหม้ต้นไม้ของเราเรียบหมดเลย แต่ว่าถ้าเราทำแบบนั้นนะคะ ถ้าเราสามารถเอาขี้ไก่แกลบมากลบ แล้วก็ให้น้ำเลยในทันทีนี้ไฟก็จะไม่ไหม้โคนต้นไม้ เพราะว่ามันเปียกชุ่มนะคะ หญ้าแห้งก็จะเปียกชุ่มก็จะเน่าลงไปก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่า เราไม่ทำเนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะทำเช่นนั้นได้นะคะ เราก็เลยต้องใช้วิธีกวาดออกจากต้นไม้แทนนะคะ ใช้วิธีกวาดหญ้าแห้งออกจาก ต้นไม้แทนที่จะเอาไปกลบใส่นะคะ เพราะว่าถ้าไฟลามป่ามานะคะ มันก็จะไม่ได้ไหม้ต้นไม้ เนื่องจากว่า มันไม่มีเชื้อเพลิงอยู่ที่โคนต้นนั่นเอง เอาเป็นว่าเรา ทำความสะอาดสวนเสร็จแล้วค่อยเอาปุ๋ยมาลง ก็จะให้น้ำไปด้วยเลยนะคะ เอาปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะคะมาใส่ แล้วเราก็จะให้น้ำ ไปด้วยเลย ใส่ต้นไหนเราก็ให้น้ำไปเลยนะคะ เราใช้วิธีนี้เอาเลย คุณลุงเป็นคนใส่ปุ๋ยเหมือนปีที่ผ่านมา แล้วก็รอดนะ ปลอดภัยนะคะ ไม่งั้นสวนคงไม่เหลืออีกนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเราใช้วิธีนี้นะคะ คิดใหม่ทำใหม่ เรียกว่าคิดใหม่ทำใหม่นะคะ ก็คือ เอาหญ้าแห้งออกจากสวนให้หมดนะคะ แล้วก็เอาขี้ไก่แกลบมาลงใส่ต้นไม้แล้วก็รดน้ำไปด้วย คุณลุงเป็นคนเอาปุ๋ยใส่ คุณลุงกับลูกกับหลานพากันเอาปุ๋ยใส่ป้าเปียกก็ตามรดน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยว คุณลุงทำความสะอาดเดี๋ยวป้าก็จะเป็นคนให้น้ำไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรน่าสนใจทำความสะอาดสวนเสร็จแล้วจะแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปนี้สั้นๆก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ